สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปี 2566 นะคะ ซึ่งสำหรับคอนเทนต์นี้เป็นของชาวราศีเมถุนค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะคะ เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอ Happy Birthday นะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการสนับสนุนนะคะ กับ channel ของอ้อนะคะ แล้วก็มิถุนายนนี้นะคะ ก็คือครบรอบ 5 ปีของ channel พอดีเลยนะคะ ก็ เรามาไกลมากกว่าที่เราตั้ง ความหวังเอาไว้นะคะ เพราะว่า channel นี้ก็คือไม่ได้คาดหวังนะคะ คิดแค่ว่า อยากจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะคะ กับคน หมู่มากนะคะ ในสิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คืออยากจะเป็นแสงสว่างเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังทุกข์กำลังท้อแท้สิ้นหวังอยู่นะคะ แล้วก็แต่ผลการตอบรับมันดีเกินนะคะท่วมท้นเลยนะคะ จนถึงขั้นแบบเปลี่ยนชีวิตได้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ มาดูกันนะคะ ชาวราศี เมถุนนะคะ เมถุนผู้ที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีวาทศิลป์และชอบเข้าสังคมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ มีใครแบบ สนับสนุนอ้อก็ได้นะ กด Subscribe มาตั้งแต่ยอด Subscribe เนี่ย หลักร้อยมั่งคอมเมนต์ได้นะคะ ตามกันมากี่ปีแล้ว กี่วันกี่เดือนกี่ปี คอมเมนต์ได้นะคะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน จะเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของงานเงินความรักสุขภาพเนี่ย ถ้าเจออะไรก็จะทำนายให้ แต่ถ้าไม่เจอ ก็ขอสกิปนะคะ อยากให้เป็นในเรื่องของทางการแพทย์จริงๆ อยากให้ไปตรวจสุขภาพนะคะ มาดูกันนะคะไพ่8ถ้วยนะคะ8ถ้วยของชาวเมถุนนะคะ Temperance นะคะ โอ้จริงๆเป็นช่วงจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณนะ มันจะต้องมีการ พัง ของเก่า สิ่งเก่าๆ แผนการเก่าๆ แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพื่อ ให้นะ เป็นการตอบรับสิ่งที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ The Star ขึ้นมา อ้าว ใครจะไปออดิชั่นเป็นดารานี่ ฟังไว้นะราศีเมถุน ไพ่ดาราก็มานะคะ Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วย เป็นไพ่ The Star ขึ้นมาค่ะ Four of Wands นะคะ อัศวิน ขอโทษค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ 10ไม้เท้า 3 เหรียญหรือ 3 กงล้อนะคะ Three of Wheel นะคะ 8 ดาบนะคะ Eight of Swords นะคะ แล้วก็สุดท้ายของคุณนะคะ เป็นไพ่ The World นะคะ สุดยอดนะคะ ชาวราศีเมถุน ปังมากนะคะ ต้องบอกว่า จริงๆในคอนเทนต์เนี้ย มันปังในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของพลังบวก ในการ เหมือนการฟื้นฟูชีวิตของตัวเองสู่จุดสูงสุดของชีวิตอีกครั้งนะคะ โดยพื้นฐานแล้วนะคะ เป็นคนชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ชอบดูแลตัวเองมากๆนะคะ Queen of Cups กับ The Sun ขึ้นมา เป็นคนที่มีความโดดเด่นเฉิดฉายมากๆ มีออร่าแห่งความสุข ออร่าแห่งความเป็นซุปเปอร์สตาร์ออกมา ต่อให้คุณไม่ได้เป็นดารานักแสดงคนในวงการบันเทิง คุณก็จะดูโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ สนใจในเรื่องของสุขภาพนะคะ พิถีพิถัน นะคะ ไม่ค่อยแสดงความทุกข์ดราม่าอะไรให้คนรู้สึกว่ามันเบื่อหน่าย คุณมันจะมีพลังงานบวกที่แชร์ให้กับคนรอบตัวอยู่เสมอนะคะ คนเจอปัญหาในเรื่องของการทำงานหนัก หรือเหตุการณ์มรสุมชีวิต ปัญหาชีวิตที่คุณจะต้องต่อสู้เพียงลำพังนะคะ เป็นในเรื่องของการไม่ได้รับความยุติธรรม นะคะอยู่เหมือนคุณมีชีวิตที่ดีมากๆของชาวราศีเมถุนแล้วมันจะไม่รู้จะบอกอย่างไรในอดีตที่ผ่านมาของคุณอ่ะ คุณมีชีวิตที่มันปังมาก มันไม่ได้มีความทุกข์อะไร มีความสุขในเวอร์ชั่นของตัวเอง พึงพอใจในแบบที่ตัวเองเป็น แต่อยู่ๆวันหนึ่งคุณมาตกที่นั่งลำบากโดยที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ มีคนกลั่นแกล้ง มีคนเจตนาร้ายกับคุณเพียงเพราะอิจฉาที่เห็นคุณดูดีกว่า ปังกว่า เก่งกว่า ทำอะไรก็ดูประสบความสำเร็จนะคะ พลังงานแห่งความอิจฉาริษยามันสามารถทำลายทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นอย่าอิจฉาใครนะคะ มันเป็นในเรื่องของบาปกรรมที่รุนแรงมาก เพราะฉะนั้น คนที่อิจฉาคือคนที่ไม่มีความสุขนะคะ คนที่โดนอิจฉาคือคนที่ต้องมีอะไรเหนือกว่าคนอื่นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่ามันเป็นพลังงานของการถูกทำลายอะค่ะ เพียงเพราะความคิดของคนอื่นที่มันยัดเยียดอะไรไม่ดีให้กับคุณนะคะ ก็เลยทำให้คุณสูญเสียการทรงตัวไปนานเหมือนกันนะคะ เหนื่อยสู้ชีวิตมานาน แต่ว่าไม่ได้แสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น ทุกคนก็จะเห็นคุณเป็นเวอร์ชั่นของ The Sun ขึ้นมานะคะ มาทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ ดวงความขอดูการงานก่อนละกันนะคะ การงานของชาวราศีเมถุนเป็นยังไง หลายๆท่านทำงานออกสื่อนะ หน้าสื่อ หรือคุณอาจจะเป็นดาว TikTok อยู่ในโซเชียล มีแพลตฟอร์มโซเชียลของตัวเองที่ปังมาก ได้แสดงความสามารถของตัวเอง แล้วมีความสุขกับกิจกรรมนั้นมากๆ หรือบางท่านทำงานเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะ ธุรกิจด้านการบริการเนี่ยนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์ ในเรื่องของ consult ให้คำแนะนำปรึกษา หรือเป็นนายตัวเอง งานของคุณทำอ่ะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่อะไร คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรัก แล้วก็รักในสิ่งที่คุณทำ แล้วมันก็เติบโต ด้วยตัวของมันเองอะค่ะมีกลไกแห่งการเจริญเติบโตขึ้นมา แต่ทีนี้อยู่ๆทุกอย่างมัน drop ลงอะค่ะชื่อเสียงของคุณถูกกลบอะ เป็นไพ่ แปดถ้วยนะคะเป็นพลังงานของการถูกกลบ เพียงเพราะอย่างที่พูดไปตามเบื้องต้นนะคะว่ามีคนอิจฉาริษยาคุณเป็นไพ่แปดดาบ ความไม่พึงพอใจในการมาของคุณที่มันโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจว่าอะไรยังไงคุณสนใจแค่ว่าคุณทำในสิ่งที่คุณรักมันออกมาดีแค่ไหนนี่คือ point ของคุณแต่สิ่งที่คนอื่นมองเข้ามามองว่าเป็นในเรื่องของคนที่พยายามจะสอดแนมข้อมูลของคุณสอดส่องว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ นะคะมองเห็นแต่ความสำเร็จแต่ไม่รู้ว่าคุณทำงานหนักขนาดไหนกว่าที่คุณจะได้การประสบความสำเร็จที่งดงามขึ้นมานะคะมันเป็นในเรื่องของการพยายามสกัดขาคุณนะคะให้สะดุดในเรื่องของหน้าที่การงานพยายาม discredit นะคะพยายามทำให้ชื่อเสียงของคุณมัน drop ลงนะคะ แล้วขาดความน่าเชื่อถือเหตุการณ์หนึ่งนี้มองว่า คุณกำลังจะได้รับรู้ข้อเท็จจริงว่าใครคือตัวบงการใครที่สร้างปมปัญหาตรงนี้ขึ้นมา Temperance คือ มันจะเกิดขึ้นโดยของมันเองอะค่ะจุดเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโชคชะตาถ้าคุณชื่อเสียงของคุณเสียไปหมดเลยงานของคุณมันหายไปหมดเลยนะคะหรือคุณทำอะไรก็แล้วแต่คือก็พยายามแล้วอะค่ะทำงานหนักมากแต่ไม่เห็นรายได้ไม่เห็นผลลัพธ์ทางการงานที่อยู่ในจุดที่เราพึงพอใจอะค่ะทุกอย่างนะคะมันจะมาลายหายไปแล้วนะคะมันถึงจุดวาระแห่งการเปลี่ยนแปลง The Star ขึ้นมาคุณก็คาดหวังว่าคุณจะต้องกลับมามีชื่อเสียงมีตัวตนมีความโดดเด่นขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะมันสมความตั้งใจของคุณแน่นอนคุณอาจจะได้รับแรงสนับสนุนกำลังใจจากคนในครอบครัวหรือคุณกำลังจะมีการก่อตั้งกิจการบริษัทเป็นของตัวเองด้วยการนำพาเหมือนคล้ายๆว่าชื่อเสียงของคุณเนี่ยค่ะ จะเป็นใบเบิกทางนะคะทำให้คุณได้เปิดบริษัทของตัวเองมี product มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองซึ่งมันเติบโตไปกว่าที่คุณคาดหวังอีกเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะคะนำเข้าส่งออกขยายตลาดนะคะ หรือบางท่านที่คุณทำงานอยู่คุณอาจจะถูกกลั่นแกล้งจนคุณจะต้องออกจากงานออกจากตำแหน่งตรงนั้นเพียงเพราะคุณสวยกว่าหล่อกว่าดูดีกว่าโปรไฟล์ดีกว่า ทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ กลัวค่ะกลัวที่จะไม่มีที่ยืนนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเหมือนถูกบีบออกจากงานนะคะด้วยการถูกยัดเยียดความผิดอะไรบางอย่างให้แต่คุณจะได้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาทดแทนนะคะและมันเป็นที่ของคุณเป็นงานของคุณและถูกกำหนดว่าจะต้องเป็นคุณเท่านั้นที่จะต้องไปอยู่ตรงนั้นนะคะอารมณ์แบบตัวแม่นะตัวแม่ตัวพ่อ <laughs> นะคะแล้วก็ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากๆถึงเวลาที่คุณจะพลิกฟื้นนะคะใครที่ทำร้ายวิบากกรรมนั้นก็ต้องย้อนกลับไปหาเขาในแบบที่คุณเคยเจอเคยโดนมาเขาก็จะโดนแบบนั้นหลายเท่าตัวนะคะก็ให้อภัยเขาไปปล่อยวางเขานะคะกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมมากๆนะคะแต่ว่าหน้าที่ของคุณคือ รังสรรค์ผลงานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าคุณจะเติบโตไปถึงจุดในเรื่องของต่างประเทศด้วยบางท่านไปเรียนภาษาต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะไปเอาไว้เจรจาธุรกิจหรือต่อยอดในเรื่องของธุรกิจได้นะคะมันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเด่นมากนะคะในของชาวราศีเมถุนนะคะ ดูซิ ยังไงต่อ คุณสูญเสียการทรงตัวเลยนะไขว้เขวไปเลยนะคะในช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะเหมือนถูก discredit ถูกก่อกวนในเรื่องของการทำงานเหมือนสะดุดติดขัดไปหมดอะค่ะแผนการที่วางไว้มันไม่ตรงกับที่คุณคิดเลยนะคะแต่คุณก็ใช้ความอดทนนะคะ พยายามนิ่งพยายาม ตั้งใจทำงานนะคะ Six of Cups นะคะ ทุกอย่างจะเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ ทุกอย่างจะเข้าสู่สภาวะของความปลอดภัยการงานของคุณจะกลับมามั่นคงเหมือนเดิมเหมือนที่คุณเคยทำได้เลยนะคะแถมมัน จะมั่นคงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะคุณผ่านบททดสอบเรื่องราวร้ายๆหมดแล้วนะคะสิ่งที่จะได้รับต่อจากนี้เมตตามหานิยมนะคะในเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของความสำเร็จนะคะหรือความปลอดภัยในเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆคือมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเดี๋ยวขอดูอีกไพ่สำรับหนึ่งให้นะคะ Transformation ขึ้นมาถึง2สำรับนะคะอันนี้คือไพ่ Oracle นะคะเป็น The God Tarot นะคะ ตอนนี้จะบอกว่าจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะมันไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนนะคะ มันเคยลงแบบต่ำสุดแต่มันก็จะขึ้นแบบสู่สูงจุดสูงสุดได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องยึดติดคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะทุกอย่างคุณจะได้รับรู้ข้อเท็จจริงใครที่รอการเซ็นสัญญาจ้างงาน Justice ขึ้นมานะคะคือการทำสัญญาอย่างเป็นทางการขึ้นมานะคะคุณจะได้รับ การช่วยเหลือนะคะสิ่งที่คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งนั้นจะสมหวังสมความปรารถนานะคะเป็นโฮปอะโฮปคือความหวังนะคะการไปร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวกำลังใจนะคะคุณจะสำเร็จในตรงนั้นนะคะความทรงพลังของคุณกลับมาแล้วชาวราศีเมถุนนะคะเลิศมากนะสุดยอดแล้วนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันดวงการเงินของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องเงินเนี่ยโอ้เป็นคนใช้เงินเก่งนะคะไม่ยอมเสียหน้านะภาพลักษณ์ต้องมาก่อนชอบแต่งเนื้อแต่งตัวชอบทานอาหารในร้านอาหารที่มันดูดีที่มันมีการ ตกแต่งนะคะตกแต่งสวยๆนะคะชอบเป็นสายเซลฟี่ชอบถ่ายรูปเนาะอัปเดตนะคะ อาจจะใช้เงินเก่งนะคะในช่วงนี้สภาพคล่องทางการเงินติดลบนะจ๊ะเพราะว่าเป็นไพ่8ดาบขึ้นมาคุณอาจจะมีหนี้สินคุณอาจจะมีเหตุจำเป็นที่มันต้องใช้จ่ายเงินแล้วเงินมันไม่พอค่ะมันนำพาในเรื่องของความเครียดมืดแปดด้านมาให้กับคุณไพ่8ถ้วยขึ้นมาอีกนะคะความรู้สึกของคุณคือเหนื่อยมากนะคะอยากจะหันหลังให้กับปัญหาทุกอย่างนะคะมันเหนื่อยอะค่ะไม่รู้ว่าจะ หาทางออกได้อย่างไรนะคะแต่เหตุการณ์อะไรที่มันหนักๆสิ่งที่คุณแบกมานะคะถึงเวลาแล้วที่มันจะเบาบางทุเลาลงอาจจะเป็นการเข้าไปขอคำแนะนำช่วยเหลือหรือเป็นลักษณะของการเจรจาแล้วมันเกิดผลดีกับคุณการเจรจานั้นนะคะในเรื่องของการเงินจะได้รับการตอบรับจะได้รับการช่วยเหลือใครที่กู้ซื้อบ้านซื้อรถที่ดินหรือจะเอาเงินมาเพื่อทำธุรกิจแต่เป็นการไปเจรจานะคะเนี่ยมีนายหน้าเป็นการเจรจาอยู่เนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือคุณจะได้รับการตอบรับและได้สิ่งที่มันคู่ควรกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียด สบายๆนะคะมันเป็นความยืดหยุ่นนะ ไหนดูทีนี้การเงินของคุณเนี่ยจะมากับชื่อเสียง เพราะฉะนั้นชื่อเสียงจะช่วยให้คุณมีเงินมีรายได้มีทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยช่วงนี้อีลุงตุงนางมากในเรื่องเงินดูมีปัญหาชีวิตไปหมดเลย ถูกกลั่นแกล้งนะเนี่ย The Devil มีคนพยายามแกล้งคุณนะคะทำให้การงานของคุณสะดุดแล้วมันก็ส่งผลถึงรายได้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ตัว รู้อีกทีนึงคือเขารับกรรมไปแล้ว <laughs> นะคะไพ่สี่ถ้วยคือเหตุการณ์มันไม่ได้ดั่งใจ คุณอยากได้เงินเพิ่มอีก คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีมันยังไม่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น 3ถ้วยคือการเฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งรอยยิ้ม ช่วงเวลาแห่งความสุขจะเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นพลังงานที่ดีนะคะสำหรับคุณนะ เดี๋ยวดูต่อ มันเป็นในเรื่องของความกลมกลืนเนี่ย ความกลมกลืนมันจะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้รับการผสมผสานได้รับการตอบรับนะคะ ความมี power ความทรงพลังนะคะ แล้วก็ transformation การเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น อะไรที่มันเคยแย่มันจะเปลี่ยนสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือการเงินของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน เรามาดูกันต่อในส่วนของความรักนะคะ ความรักชาวราศีเมถุนเป็นยังไง จริงๆเนี่ยคนโสดเนี่ยมันเป็นคนที่น่ารักในกลุ่มเพื่อนนะคะ หรือใครเห็นเขาก็แฮปปี้กับการได้เจอคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีมากๆ ชอบแต่งเนื้อแต่งตัว เป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ คิดบวกนะคะ มีน้ำใจกับคนรอบตัวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยวุ่นวายอะไรมากนะคะ ทีนี้ความเป็นไพ่8ถ้วยขึ้นมานะคะ ช่วงนี้คนโสดรู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับชีวิตมากๆนะคะ เหมือนคุณ มีปัญหาในเรื่องของหนี้สิน การเงินการงาน หรืออะไรบางอย่างที่คุณแบกรับมานะคะ มันเป็นปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาแล้วคุณต้องต่อสู้อดทนอยู่เพียงลำพัง นะคะ เกี่ยวกับคนที่เข้ามาจีบคุณแหละ เอาปัญหามาให้นะคะ คุณไม่ได้โสดสนิทอะค่ะ คุณน่าจะโสดแหละ แต่ว่ามันมีคนชอบคุณอยู่อะค่ะ ปลื้มหลงไหลคุณอะดูคุณ เพราะว่าคุณน่าจะเป็นคนมีชื่อเสียง แล้วเขาอาจจะเห็นคุณอยู่ตลอดเวลา ภาพลักษณ์บุคลิกอะไรดีๆขึ้นมานะคะ เขาอาจจะประทับใจมากๆนะคะ เห็น energy บวกในตัวคุณนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะ มันมีในเรื่องของคน3คนไง 3เหรียญขึ้นมานะคะ อาจจะมีคนไม่พอใจที่คนคนนั้นไม่ชอบคุณ แล้วมันเกิดการสร้างปัญหาอะไรบางอย่างทำให้คนโสดชาวราศีมิถุนต้องแบกรับปัญหาตรงนั้นหนักหนาสาหัสมากๆนะคะ แล้วก็อธิบายกับใครไม่ได้ว่าคุณถูกรังแก คุณถูกใส่ร้ายป้ายสี คุณถูกทำร้ายขนาดไหน ทำให้คุณเอือมระอากับในเรื่องของความรัก นะคะ 8ถ้วยคือเอือมละอาจนหันหลังให้แล้วอะค่ะ ความรู้สึกมันพังมาก สิ้นไร้ศรัทธากับทุกสิ่งทุกอย่างตัดสินใจที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของตัวเองด้วยการไปออกกำลังกาย ไปตั้งกิจกรรมใหม่ๆ ไปทำตัวเองให้ดูดีขึ้น The Star คือการปลดเปลื้องปล่อยวางทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ลดความอาฆาต ลดความโกรธแค้น The Star คือการเทน้ำออกนะเทน้ำอยู่ในนี้นะคะ เป็นการลักษณะของการเทน้ำคือ ปลดปล่อยความทุกข์นะคะ เทน้ำลงบ่อน้ำนะคะ เป็นการลบเลือนความทรงจำที่แย่ๆ แล้วให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ คุณอาจจะมีครอบครัวนะคะ เข้ามา healing เยียวยาจิตใจ ความรักความอบอุ่นจากตรงนี้นะคะ จะช่วยให้คุณนะ เหมือนเป็นคนใหม่ที่สมบูรณ์แบบมากนะคะ The World ขึ้นมานี่คือ คุณรู้สึกว่าคุณพึงพอใจแล้วอะค่ะ กับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่จำเป็นต้องมีแฟน แต่คุณพึงพอใจชีวิตแบบนี้ สิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง เงิน งาน สังคม ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คือคุณได้ครบหมดแล้วนะคะ ความรักที่มัน toxic มากๆ คุณจะตัดออกไปเลยนะคะ แต่ในทางกลับกันน่ะ คนคนนี้กลับรู้สึกว่าเขาอยากเดินทางกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ นะคะ คือเหมือนอยากกลับเข้ามาแก้ไขปัญหาทั้งที่ตอนที่มีปัญหาเขากลับที่จะไม่ทำอะไรช่วยเหลือคุณนะคะ กลับมาในวันที่คุณเป็น The Star แล้วอะกลับมาในวันที่คุณไม่ต้องการอะไรแล้ว คุณมีความเพียบพร้อมครบทุกอย่างอะค่ะ ซึ่งเขากลับมาในครั้งนี้มันยิ่งทำให้คุณนะคะมองเขาในด้านลบเกิดอคติขึ้นไปอีกว่า แล้วทำไมตอนมีปัญหาทำไมไม่อยู่ทำไมไม่แก้ไขให้อะไรอย่างนี้นะคะ ยังอยากจะเข้ามาอธิบายความพูดคุยเจรจาสื่อสารกับคุณนะคะ พลังงานตรงนี้นะคะบอกเลยว่า มันก็ไม่ได้ยากขอโทษนะมันก็ไม่ได้ง่ายกับการที่จะเข้ากลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะต้องเข้าหาทางครอบครัวแสดงความจริงใจนะคะกับคุณมากขึ้นกับครอบครัวของคุณมากขึ้นหรือเปิดใจตรงๆไปเลยนะคะซึ่งเขาจะต้องเล่นใหญ่หน่อยนะคะเขาถึงจะสามารถพิชิตใจคุณได้แต่พลังงานตรงนี้คือความเป็นเนื้อคู่นะคะ เป็นลักษณะของการกลับเข้ามาที่ผ่านการขัดเกลาจิตใจแล้วตื่นรู้ทุกอย่างแล้วให้มีความเห็นพ้องไปทางเดียวกันนะคะจักรวาลถึงจะอนุญาตให้คุณกับเขาได้ลงเอยกันได้คบกันนะคะไม่งั้นมันจะหนักอยู่ที่คุณเพียงลำพังนะคะ ดูซิยังไง คนโสดมีเกณฑ์เจอคนต่างชาตินะคะหรือช่วงนี้เสน่ห์แรงมากนะมีแต่คนสนใจอยากคุยด้วยต่างชาติมาเด่นหรือตัวคุณอาจจะอยาก active ในเรื่องงานน่ะกระตือรือร้นในงานอยากไปเที่ยวอยาก ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองอยากไปต่างประเทศอยากทำอะไรก็ได้ที่ มันเป็นการแสดงออกถึงการรักตัวเองมากขึ้นนะคะ เอาสิ เจ็บสิ เจ็บมาก สี่ดาบคือคุณฮิวใจตัวเองอยู่อะค่ะ ก็เลยยังอาจจะยังไม่ได้คิดในเรื่องของความรัก แต่ว่าพลังงานของความเป็นคุณพ่อนะคะ ผู้ชาย ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ คือเขาอาจจะให้ความรักความอบอุ่นจนคุณรู้สึกว่าเพียงพอแล้วอะค่ะ ไม่ได้ต้องการความรักเชิงชู้สาวจากผู้หญิงคนไหน จากผู้ชายคนไหนแล้วนะคะ มีคุณพ่อเพียงคนเดียวเนี่ย คือทุกอย่างในชีวิตของคุณอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อในเรื่องของ ดวงความรักนะคะ ดวงความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไง ใกล้เคียงกันอีกแล้วนะคะ ใกล้เคียงกันมากๆจะบอกว่าจริงๆคุณเป็นคนที่เปิดเผยกับความรักความสัมพันธ์มากๆ คุณเป็นคนที่คือชัดเจนนะคะ ไม่ได้ กักความรู้สึกอะไร ไม่ได้คบใครเผื่อเลือกนะคะ แสดงความรักความอบอุ่น แสดงความจริงใจออกมาทั้งหมดเลย แต่เหมือนคุณทำอยู่ฝ่ายเดียว แล้วคนคนนี้ค่ะ ยัดเยียดปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วยังให้สถานะคุณอยู่เพียงแค่คนคุยค่ะ มันเจ็บมากตรงที่จะคุยก็เพราะเฉพาะผลประโยชน์หรือการต้องการความช่วยเหลือ แล้ว เขาก็ไม่สามารถที่จะ support อะไรกับคุณได้นะคะ ในความรักอ่ะมันขมขื่นมากๆนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับเขามาก คุณมองไม่เห็นอนาคตที่สวยงามกับคนคนนี้ ยิ่งมองยิ่งมืดมนมืดมิดมากๆนะคะแปดดาบคือ พอแล้วเหนื่อย ปัญหามาเยอะเกิน ยิ่งคุยนานมากเท่าไหร่ยิ่งบั่นทอนกำลังใจ ยิ่งทำให้ชีวิตของคุณแย่ไปอีก เพราะนั้นมันเป็นการตัดสินใจหันหลังให้กับความรู้สึกที่มันพังมากๆ เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงของคุณคือการเดินออกมาจากปัญหาแล้วเดินหน้านะคะ To plan คือเดินหน้าไปแสวงหา สิ่งที่ดีกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้คุณอาจจะไม่ได้แบบไปโหยหาในเรื่องของความรักชู้สาว แต่คุณดูสบายใจขึ้น คุณดูมีออร่า คุณดูมีความสุข คุณดู มีเวลาที่จะทำอะไรได้มากกว่าที่จะมานั่งคิดเรื่องของความรักนะคะ สี่ไม้เท้าขึ้นมา สี่ไม้เท้าคือครอบครัวบ้าน กิจการ การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ไม่ได้แยแสอะไร แต่ตัดกันไม่ขาดสินะคะ ช่วงเวลาที่คุณหันหลังให้ คนคนนี้เกิดการตื่นรู้ รับรู้ข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างว่าคุณต้องเหนื่อยแค่ไหน คุณต้องปวดใจแค่ไหน กับพฤติกรรมของเขา กับปัญหาที่มันถาโถม แล้วเขาปล่อยให้คุณแบกรับอยู่เพียงลำพังนะคะ มันทำให้เขาเข้าใจแล้วเขาพยายามจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คล้ายๆกับคนโสดนะ มาทำไมก่อนในเวลาที่คุณ ฮิวตัวเองได้แล้วนะคะ หัวใจแข็งแรงแล้วนะคะ เป็นไพ่5ดาบเนี่ยมันสาหัสมากนะคะ อาจจะมีการทะเลาะวิวาทในเรื่องของชู้สาว มีคนมาหาเรื่องคุณ มีคนมากลั่นแกล้ง มีคนขัดขวางในความสัมพันธ์ นะคะ คุณอาจจะเคยขอร้องให้เขาเจรจาหน่อยนะคะ แต่เขาไม่ทำนะคะ3ดาบคือแบบอยากจะคุยอะค่ะ คนคนนี้คือ เสียดายคุณอะเริ่มเสียดาย นะคะ อยากจะเปิดใจคุยกับคุณนะ แต่ไม่รู้จะเข้าหาคุณช่องทางไหน มีความกล้ากลัวๆอยู่เหมือนกันนะคะ เขาไม่ได้กล้าหาญพอค่ะ ทำยังไงอะได้แต่ส่อง ได้แต่วนเวียนอยู่หน้าบ้าน <laughs> แต่ไม่กล้ากดกริ่งนะ ไม่กล้าบอกว่าอะอยู่หน้าบ้านแล้วนะ ไม่กล้าค่ะ เป็นความรู้สึกที่เขากลัวมากๆ เพราะเขาไปรับรู้ความจริงว่า โอ้โห สิ่งที่คุณโดนมา มันที่สุดของที่สุดแล้วอะค่ะ พลังงานแห่งความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นรับรู้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง มันก็มีเกณฑ์การคืนดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณ แต่คุณไม่ได้รีบอะค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องแสดงสปิริตของเขามากกว่านะคะ มาดู part สุดท้ายของคนมีคู่ชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นยังไง ของคนมีคู่ The Sun กับ Queen of Cups ขึ้นมา มันเป็นพลังงานที่ความรักก็ดีนะคะ ต่างคนต่างเป็นคนที่โปรไฟล์ดี ฉลาดนะคะ มีน้ำใจนะคะ เป็นคนอบอุ่นทั้งคู่นะคะ แต่ความรักดันมามีปัญหาเนาะ8ถ้วยกับ8ดาบไหม พวกคุณอยากแต่งงานกันนะคะ อยากใช้ชีวิตคิดถึงกันมากนะคะ แต่มันมีปัญหาขึ้นมา จริงๆมันมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจ นะคะ ความรู้สึกน้อยใจ การเรียกร้อง หรืออาจจะบอกว่ามันเป็นความรักที่มันมีปัญหาที่มันซ่อนอยู่ในนั้นอะเยอะมากๆ แล้วก็แบกรับปัญหานี้นานมากจน ตอนนี้เหมือนต่างคนต่างอยู่ แม้จะต้องอยู่บ้านเดียวกันแต่หันหลังให้กัน แต่ ห่างกันชั่วคราวนะคะ บล็อกกันชั่วคราวไม่คุยนะคะ เหมือนมันเป็นภาวะที่มีคนหนึ่งเนี่ยมัวแต่สร้างความสำเร็จของตัวเอง แต่อีกคนนึงคือเป็นไพ่เก้าดาบคือแบบ เจ็บปวดแล้วสาหัสแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เสียใจมากๆ แต่ความรักจะเกิดการหวนคืนกลับมาเพื่อสร้างพื้นที่แห่งความสุขร่วมกัน นะคะ เขาไม่สามารถที่จะไปไหนจากคุณได้นะคะ เพราะคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือเนื้อคู่ คุณคือคนที่ อยู่กับเขาเวลาที่ทุกข์ที่สุดอะค่ะ เหมือนเขาจะกลับมาในวันที่เขามีฐานะการเงินที่ดี มีตำแหน่งงาน มีความมั่นคงที่จะดูแลคุณได้ มาในวันที่คุณคิดว่าเขาจะไม่มาแล้วอะค่ะ มาที่เผลอด้วยนะคะ เพราะเขากลัวการสูญเสียคุณไปมากๆ อยากอยู่เป็นครอบครัวนะคะ อาจจะคล้ายๆกับ part ที่แล้วเลยนะคะ อยากเข้าหา ผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะต้องถึงขั้นแบบสู่ขอนะคะ เป็นไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงของชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆยอดวิวนะคะ ทุกๆการกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอ้อนะคะ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ ติดต่อสอบถามจองคิวล่วงหน้าได้เลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ